หลอกฉันทำไมให้ไปรักคุณ แล้วมาทารุณให้ช้ำแทบบ้า เคยเห็นใจกันสักวันบ้างไหมฉันเคยทุ่มใจให้คุณนะมารู้ไหมคุณค่ามันค่าทั้งเป็น คุณมีกี่คนนะมอบใจให้เขา แล้วทำไมเล่ามาหลอกฉันเล่น บอกกันตรงๆก็ได้ไม่ว่าแต่ทำอย่างนี้นี่ช่างเลือดเย็นโทคุณมองเห็นนะฉันเป็นอะไร เห็นเป็นตัวตุ่น หรือคุณเจ้าค่ะหรือเห็นเป็นลาเป็นหมาเป็นไก่ เอาไว้ใช้งานจับเชือดคอต้มเห็นเป็นขนมถ้วยฟูสายไหม จะได้เลียลิ้นชิมให้ละลาย หลอกฉันทำไมให้ไปรักลง ให้นอนพะวงลงเพอแทบตาย เอาหัวใจฉันไปหั่นขยี้จนฉันราวรุนปวดใจไม่หาย คุณช่างใจร้าย ผู้ชายอะไร